เห็นไหมคะ พวกฝรั่งเขาจะชอบอยู่บนภูเขาเลย ภูเขาลูกนี้ดีหน่อยที่ว่า ไม่มีใครปลูกเยอะ มีอยู่สองหลัง บรรยากาศดีค่ะ ตอนนี้ กลางวันก็ร้อนหน่อย กลางคืนก็เย็นเลย หนาวเลย นู่นอีกลูกหนึ่ง นู่น อยู่ที่นี่มีแต่เขาค่ะ อันนี้เป็นวิถีชาวบ้านเขาอยู่กัน ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านตลิ่งงาม ตลิ่งงาม นี่ตอนนี้ก็จะปลูกมะพร้าวเห็นไหมคะ ปลูกมะพร้าวเพื่อขาย แต่ไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนะพี่น้อง เป็นมะพร้าวที่ ปลูก เอากะทิ นู่นภูเขาอีกลูกหนึ่ง เนี่ยเป็นวิถี ชีวิต ที่ตอนนี้มาอยู่ ที่นี่ก็คือบ้านตลิ่งงาม ก็อยากจะถ่ายวิวภูเขาให้เห็นสวยๆนี่ค่ะ ยังมองเห็นอยู่พระอาทิตย์ยังไม่ตก เพราะว่าจะออกมาช่วงนี้ได้ เพราะว่าพาหมามาเดินเล่น ถ้าไม่พามาตอนนี้หมาชาวบ้านเขามีเยอะ ก็เลยต้องพามาตอนนี้หลังจากเขาเข้าบ้านแล้ว โอเคนะคะนู่นรถที่กำลังวิ่งผ่านนั้นจะมาจาก มันวิ่งเส้นท่า ถนนตลิ่งงาม เข้ามาแล้วก็มันก็จะมีซอยวิ่งตัดเข้าไปตรงนั้นนะเห็นรถวิ่งไหม ตรงนั้นเขาจะเป็นถนนตัดไป หน้าเมืองหัวถนน โอเคค่ะ มาถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องดูสวยไหมคะ สวยบรรยากาศสดชื่น ล้อมรอบไปด้วย